สวัสดีค่ะ นางอภิสราทองชูนะคะ ครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ จากห้องฝึกพูดนะคะ วันนี้นะคะครูกิตจะมาสาธิตการฝึกออกเสียงสระเสียงเดี่ยวนะคะ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดสี่เสียงนะคะ อ่าก็เสียงที่หนึ่งเสียง R เสียงที่สองนะคะ เสียง E เสียงที่สามนะคะ เสียง U เสียงที่สี่นะคะ เสียง O อ่าเดี๋ยวครูกิตจะมาสาธิตให้เด็กๆดูนะคะ อ่าเสียงที่หนึ่งเลยนะคะ R R R ต่อไปนะคะ เสียงที่สอง E E E ต่อไปนะคะ เสียงที่สาม U U U ต่อไปนะคะ เสียงที่สี่ O O O อ่า ครบทั้งสี่เสียงเลยนะคะ เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ R E U O อ่า ครบแล้วนะคะ อ่า เวลาผู้ปกครองฝึกลูกที่บ้านนะคะ ก็ควรที่จะไปฝึกอยู่หน้ากระจกนะคะ ซึ่งให้ผู้ปกครองและก็นักเรียนนั่งหันหน้าไปหากระจกนะคะ เพื่อจะให้นักเรียนได้ดูรูปปากของผู้ปกครองนะคะ ได้ฟังเสียงได้ชัดเจนนะคะ แล้วเมื่อเด็กๆทำได้หรือว่าเด็กๆออกเสียงได้ ผู้ปกครองก็ควรที่จะให้แรงเสริมหรือว่าให้คำชื่นชมนักเรียนด้วยนะคะ วันนี้ครูกิตขอฝากคลิปวิดีโอไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ